สัมมาทิฏฐิสูตร ว่าด้วยความเห็นชอบ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล ท่านพระสารีบุตรเรียกภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับคำแล้ว ท่านพระสารีบุตรจึงได้กล่าวเรื่องนี้ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย มีคนกล่าวกันว่า สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิด้วยเหตุอะไรบ้าง พระอริยสาวกจึงชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นตรง มีความเลื่อมใสอันแน่วแน่ในธรรม มาสู่พระสัทธรรมนี้ ภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ พวกกระผมมาจากที่ไกล ก็เพื่อจะรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตนั้น ในสำนักของท่านพระสารีบุตร พวกกระผมขอโอกาส ขอท่านพระสารีบุตร จงอธิบายเนื้อความแห่งภาษิตนั้นให้แจ่มแจ้งเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ฟังคำอธิบายของท่านแล้ว จักทรงจำไว้ได้ ท่านพระสารีบุตรจึงกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้น ท่านทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี กระผมจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นรับคำแล้ว ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวเรื่องนี้ว่า เรื่องอกุศลและกุศล ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อใดพระอริยสาวกรู้ชัดอกุศล และรากเหง้าแห่งอกุศล รู้ชัดกุศล และรากเหง้าแห่งกุศล เมื่อนั้นแม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ พระอริยสาวกก็ชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นตรง มีความเลื่อมใสอันแน่วแน่ในธรรม มาสู่พระสัทธรรมนี้ อกุศลเป็นอย่างไร รากเหง้าแห่งอกุศลเป็นอย่างไร กุศลเป็นอย่างไร รากเหง้าแห่งกุศลเป็นอย่างไร อกุศลเป็นอย่างไร คือการฆ่าสัตว์เป็นอกุศล การลักทรัพย์เป็นอกุศล การประพฤติผิดในกามเป็นอกุศล การพูดเท็จเป็นอกุศล การพูดส่อเสียดเป็นอกุศล การพูดคำหยาบเป็นอกุศล การพูดเพ้อเจ้อเป็นอกุศล การเพ่งเล็งอยากได้สิ่งของของผู้อื่น เป็นอกุศล การคิดปองร้ายผู้อื่น เป็นอกุศล มิจฉาทิฏฐิ เป็นอกุศล นี้เรียกว่าอกุศล รากเหง้าแห่งอกุศลเป็นอย่างไร คือ โลภะ ความโลภ เป็นรากเหง้าแห่งอกุศล โทสะ ความคิดประทุษร้าย เป็นรากเหง้าแห่งอกุศล โมหะ ความหลง เป็นรากเหง้าแห่งอกุศล นี้เรียกว่ารากเหง้าแห่งอกุศล กุศลเป็นอย่างไร คือ เจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นกุศล เจตนางดเว้นจากการลักทรัพย์เป็นกุศล เจตนางดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เป็นกุศล เจตนางดเว้นจากการพูดเท็จ เป็นกุศล เจตนางดเว้นจากการพูดส่อเสียด เป็นกุศล เจตนางดเว้นจากการพูดคำหยาบ เป็นกุศล เจตนางดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ เป็นกุศล การไม่เพ่งเล็งอยากได้สิ่งของของผู้อื่น เป็นกุศล การไม่ปองร้ายผู้อื่น เป็นกุศล สัมมาทิฏฐิ เป็นกุศล นี้เรียกว่ากุศล รากเหง้าแห่งกุศลเป็นอย่างไร คือ อโลภะ ความไม่โลภ เป็นรากเหง้าแห่งกุศล อโทสะ ความไม่คิดประทุษร้าย เป็นรากเหง้าแห่งกุศล อโมหะ ความไม่หลง เป็นรากเหง้าแห่งกุศล นี้เรียกว่ารากเหง้าแห่งกุศล เมื่อใดพระอริยสาวกรู้ชัด อกุศล และรากเหง้าแห่งอกุศลอย่างนี้ รู้ชัดกุศลและรากเหง้าแห่งกุศลอย่างนี้ เมื่อนั้นท่านละราคานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องคือราคะ บรรเทาปฏิฆานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องคือปฏิฆะ ถอนทิฏฐานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องคือทิฏฐิ และมานานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องคือมานะ ที่ว่าเป็นเรา โดยประการทั้งปวง ละอวิชชาได้แล้ว ทำวิชชาให้เกิดขึ้น แล้วเป็นผู้ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ในปัจจุบันนี้เอง ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ พระอริยสาวกก็ชื่อว่า มีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นตรง มีความเลื่อมใสอันแน่วแน่ในธรรม มาสู่พระสัทธรรมนี้ สัมมาทิฏฐิสูตร ว่าด้วยความเห็นชอบ อกุศลและกุศล พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สี่ ฉบับมหาจุฬา มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส